วันนี้ ก่อนอื่นเลยผม ขอบคุณ Idol Fight นะครับ ที่ให้เกียรติให้นุกได้มา เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนักร้องตัวเล็กๆคนหนึ่งได้มาต่อยบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ ผมขอบคุณ บุคลากรทุกคนของ Idol Fight ขอบคุณพี่ต่อนะครับ พี่ต่อสุดยอดมากเขาแข็งแกร่งมากและหมัดเขาหนักมากครับ แล้วก็ ผมขอบคุณครูสายลมครับ ขอเสียงปรบมือให้ครูสายลมนะครับทุกคน ผมมีเวลา ได้มา train กับครูสายลม แค่ภายใน7 วัน แต่ผมโคตรเหนื่อยเลยครับ แล้วก็ ขอบคุณผู้ติดตามครับขอบคุณพี่เล็ก ขอบคุณจูเนียร์ แล้วก็ ขอบคุณ พี่สิงห์นะครับพี่ออนด้วยแล้วก็ครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนที่มาเชียร์ผมในวันนี้คือ ผมขอบคุณมากๆนะครับ คือผมไม่กล้าเปิดดูโทรศัพท์เลยเพราะว่า เขาดูถูกผมเยอะมาก เขาคิดว่า เขา มีคนว่าผม จะแพ้น็อกไปยกแรกกับยกสองแล้วก็ เขาเห็นผมไม่ได้ซ้อมเขาคิดว่าผมจะมาทำให้รายการเขาเสีย ผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอ้โหขอเสียงให้กับน้องนุ๊กด้วยนะครับ
สุดยอดจริงๆ
โอ้โห แต่ละคนก็มีเรื่องราวของตัวเองที่ผลักดันมาบนเวทีวันนี้ให้มาเจอกัน แน่นอนครับ
ดูภาพสุดท้ายครับ
พี่ครับพี่กับน้องครับ
ดูภาพสุดท้ายครับโอ้โห สุดยิ่งใหญ่เหนืออื่นใดครับภาพแบบนี้ครับ
พี่กับน้องครับ
นี่ภาพแบบนี้ครับแช่ไว้นานๆครับ
ครับ
สุดๆจริงๆครับ
สุดๆจริงๆครับ
โอ้โหต้องชื่นชมทั้งคู่เป็นมวยทั้งคู่เลยครับ
โอ้โห
โอ้พระเจ้า
ขอเชิญกรรมการครับผม มันที่สุดในวันนี้หนึ่งอันเลยนะฮะ ขอขึ้นมาหน่อยนะมาเป็นกำลังใจให้กับนักมวยทั้งสองของเรา โอ้ย เวทีนี้เป็นสีชมพูเลยทีเดียว
ไม่ว่าอย่างไร วันนี้ก่อนที่ผมจะประกาศผลแพ้ชนะ
ครับ39 37 39 38 38 39
แดงชนะแบบไม่เอกฉันท์ครับผม
ขอเสียงมาเรื่อยๆให้กับนุกธนดล
Yeah ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกฝ่ายครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วย
ทำจริง ระฆังดังเมื่อไหรมึงเจอกูได้ที่บนริงประเคนทั้งซ้ายขวาทั้งท้องทั้งหน้าให้มึงกิน และมึงก็อาจจะคิดว่าชีวิตพวกกูมันง่าย แค่ทำคลิปไปวันๆในสัตว์ใครๆก็ทำได้ มาลองทำดูแล้วกันล้านวิวต่อวันกูยอมไหวพวกกูสู้มาทุกคนไม่เคยยอมแพ้ไม่ยอมพ่ายพวกกูแดกยอดวิวเป็น breakfast ในขณะที่พวกมึงแดกไข่ดาวกลางคืนกูนั่งไลฟ์สดให้คนมานั่งกดชอบคิดจะวัดกับกูเส้นทางมึงยังคงอีกยาวพวกกูมี subscribers I'm gonna make them proud.
You can knock me down. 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 Here I come, I'm the king of the ring.